วัมเมสุตัง
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะภจิเตนันเสวิตาภายโยจายะกามเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุจนิโกอนาริโยอนาตสังหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานโยโคทุโขอนาริโยอนาถสังหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตระตตราพินันทิเนสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสาโคโมติอนา รโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยเมวะอริโยอาทังกิโกมัคโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิช
อุตปาทิ
อาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา
อุตปาทิ
วิชาอุตปาทิอาโลโก